วันนี้แอมมี่ก็จะมาบอกส่วนผสมนะคะ นมชมพูปั่นค่ะ เทลงไปก็คือน้ำแดง หกสิบ มิลลิลิตรนะคะ ก็คือหนึ่งแก้วตวงเลยค่ะ และทีนี้ก็คือนมข้นจืดค่ะ สี่สิบห้า นะคะ มิลลิลิตรนะคะ ต่อไปก็คือนมสดค่ะ นมสดเมจิกนะคะที่ใช้ ตวงลงไปเลยค่ะ หกสิบ เจ็ดสิบ นะคะ อันนี้ เจ็ดสิบ นะคะ เจ็ดสิบ มิลลิลิตรค่ะ เพราะว่าสูตรนี้จะไม่ใช้ครีมเทียมกับน้ำตาลนะคะ ก็คือแบบจะเข้มข้นหวานมันมากค่ะ นี่ก็คือน้ำข้นนะคะ แช่เย็นไว้ค่ะ ก็เลยแบบมันก็จะเย็นหน่อยนะคะ นมข้นใช้ สามสิบ มิลลิลิตรนะคะ สูตรนี้คือแบบหวานมันมากเลยค่ะ ลองเอาไปทำกันดูนะคะ สูตรปั่นนะคะ นมชมพูปั่น สีสวย สีชมพูน่ากินมากเลยค่ะ แบบหวานกำลังดีนะคะ ถ้าใครชอบหวานก็เพิ่มได้นะคะ ส่วนใครที่ชอบหวานน้อยก็คือลดนมข้นไปนะคะ น้ำแข็งก็คือพูนแก้วเลยค่ะ มาค่ะ มาลงมือปั่นกันได้เลย เข้มข้นมากเลยค่ะ สูตรนี้แบบกินแล้วชื่นใจมาก ปั่นจนเป็นเนื้อสมูทตี้เลยนะคะ นี่ก็คือปั่นจริงให้ดูเลยนะคะ ไม่ได้ความไม่ได้เร่งความเร็วเลยนะคะ ก็คือธรรมชาติเลยค่ะ เอาจนแบบให้มันเนื้อมันเนียนเลยนะคะ เนื้อแบบเนียนสวยมากเลยค่ะทุกคน เห็นไหมคะ เนียนละเอียดเป็นสมูทตี้เลยค่ะ น่ากินมาก อย่าลืมเอาไปทำดูนะคะ วันนี้ก็มาบอกสูตรนมชมพูปั่นค่ะ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะคะ ใครอยากดูวิธีส่วนผสมของน้ำอะไรก็ทักมาได้เลยนะคะ คอมเมนต์ได้เลยค่ะ ส่วนวันนี้ก็ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย